สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำนะครับร้าน InBack เติมเกมนะครับ ถูกปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการรวดเร็วทันใจ ประหยัดกว่าเติมเอง มั่นใจความปลอดภัยครับเพจมีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คน ขนาดราคา Kingdom Plus แค่ 99 บาท แพ็กอื่นจะถูกขนาดไหน และมีโปรโมชั่นมากมาย เติมกับร้าน InBack M Termgame Android ลดสูงสุด 30% iOS ลดสูงสุด 50% คุ้มสุดๆไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเติมนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มีโค้ดเข้ามาใหม่ 2 โค้ดนะครับ โค้ดแรกนะครับ 3,000 เพชรนะ โค้ดที่ 2 1,500 เพชรนะครับ ส่วนการเติมนะครับ iOS หรือว่า Android นะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดนะครับ โค้ดแรกนะครับ 3,000 เพชรนะครับ ส่วนโค้ดต่อไปนะครับ 1,500 เพชรนะครับ มาดูที่กล่องจดหมายกันนะครับ รางวัลแรกนะครับจะเป็นรางวัลฉลองอัปเดตนะครับ มี 1,500 เพชรครับ 3,000 ลูกบาศก์นะ แล้วก็เศษพิมพ์ตัดนะครับ ส่วนรางวัลที่2นะครับจะเป็นรางวัลแคมเปญกิจกรรมไลฟ์บนทวิตเตอร์นะครับ 3,000 เพชรนะครับ เราก็รับไปเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ